ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับ รายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะใบงานนี้นะคะ จะเป็นการแบ่งกลุ่มของสัตว์นะคะ ไม่มีกระดูกสันหลังนะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เราสามารถแบ่งได้เป็น 8 กลุ่มนะคะ การทำใบงานนะคะคือให้หนูเนาะวาดภาพนะคะ กลุ่มสัตว์นะ กลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ลงไปนะคะในแต่ละกลุ่มนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง 8 กลุ่มมีอะไรบ้างนะคะ1นะคะ กลุ่มที่ 1 เลยนะคะ ของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือฟองน้ำนะคะ ลักษณะของเขานะคะลำตัวเนี่ยของเขาอ่ะจะเป็นโพรงนะคะ มีช่องเปิดด้านบนนะคะ แล้วก็มีรูพรุนโดยรอบเลยนะคะ มีหนามด้วยนะคะ เป็นโครงค้ำจุนร่างกายนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มของฟองน้ำนะคะ สัตว์ในกลุ่มของฟองน้ำมีอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่าง อันนี้ที่ครูยกตัวอย่างเบื้องต้นเนาะ จะมีฟองน้ำแก้ว ฟองน้ำถูตัว ฟองน้ำหินนะคะ อันนี้สำหรับกลุ่มที่1นะคะ ต่อมากลุ่มที่2นะคะ กลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มของสัตว์นะคะ ที่มี ลำตัวกวง หรือลำตัวเป็นโพรงนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะลำตัวของเขาจะกวงและเป็นโพรงนะคะ ลักษณะของเขาลำตัวจะใสคล้ายวุ้นนะคะ มีรูปร่างนะคะ คล้ายทรงกระบอกนะคะกลางลำตัวเป็นโพรงนะคะ ลักษณะของสัตว์กลุ่มนี้นะคะ ชัดเจนมากเลยเนาะตัวอย่างนะคะก็คือจะเป็นพวกปะการังกระปังหานะคะ แล้วก็แมงกะพรุนนะคะ จะเป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มสัตว์ที่มีลำตัวกลวงนะคะ เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ กลุ่มที่2นะคะ ต่อมานะคะ กลุ่มที่3นะคะ จะเป็นกลุ่มหนอนตัวแบนนะคะ หนอนตัวแบนนะคะ หนอนตัวแบนนะคะ ลักษณะของเขานะคะลำตัวเขาจะนิ่มแบนยาวนะคะ ไม่มีขาไม่มีปาก ไม่มีทวารหนักนะคะ มี2เพศในตัวเดียวกันนะคะ ตัวอย่างของสัตว์ในกลุ่มหนอนตัวแบนนะคะ ก็จะเป็นพวกพยาธิใบไม้นะคะพยาธิตัวตืดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนอนตัวแบนค่ะ ต่อมากลุ่มที่4นะคะ จะเป็นกลุ่มของหนอน ตัวกลม หนอนตัวกลมนะคะ ลักษณะของเขาลำตัวเขาจะนิ่มนะคะ กลมยาว ไม่มีขาผิวเรียบนะคะ แล้วก็ไม่เป็นป้องด้วยนะคะ มีปากและทวารหนักนะคะ ตัวอย่างของกลุ่มของสัตว์หนอนตัวกลมนะคะ ก็อย่างเช่นพยาธิไส้เดือนนะคะ พยาธิตัวจี๊ดนะคะ พยาธิเส้นด้ายค่ะ ต่อมานะคะเป็นกลุ่มที่5นะคะ กลุ่มที่5นะคะจะเป็นกลุ่มของสัตว์ นะคะ ที่มี ลำตัว เป็นป้อง ลักษณะของเขานะคะลำตัวของเขาเนี่ยจะกลมยาวนะคะเป็นป้องคล้ายวงแหวนต่อกันนะคะผิวหนังเปียกชื้นนะคะมีระบบประสาทและระบบทางเดินอาหารด้วยนะคะตัวอย่างของสัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องนะคะอย่างเช่นไส้เดือนดินนะคะทากดูดเลือดนะคะจะอยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่มีลำตัวเป็นป้องนะคะ ต่อมานะคะกลุ่มที่6นะคะกลุ่มที่6จะเป็นพวกสัตว์ทะเลผิวขรุขระ สัตว์ทะเล ผิว ขรุขระนะคะสัตว์ทะเลผิวขรุขระนะคะใช่เลยนะคะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วเนาะต้องเป็นสัตว์ทะเลแล้วก็มีลักษณะของผิวของเขานี่ที่ขรุขระนะคะผิวลำตัวหยาบขรุขระและแข็งนะคะไม่มีส่วนหัวมีรูปร่างต่างๆใต้ลำตัวนะคะ ลองนึกดูซิเป็นอะไรบ้างนะคะสัตว์ในกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นดาวทะเลนะคะปลิงทะเลเม่นทะเลนะคะก็จะอยู่ในกลุ่มของสัตว์ทะเลผิวขรุขระค่ะ กลุ่มที่7จ้ามาที่กลุ่มที่7นะคะกลุ่มที่7ของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะจะเป็นกลุ่มของ หอย นะคะและหมึกทะเล นะคะถ้าหอยนะคะ ลำตัวนิ่มนะคะส่วนใหญ่มีเปลือกแข็งเนาะเพราะเป็นสารพวกหินปูนนะคะหุ้มอยู่ภายนอกนะคะการเคลื่อนที่ของเขาจะเคลื่อนที่โดยใช้กล้ามเนื้อนะคะที่ยื่นออกมาจากเปลือกนะคะ หมึกทะเลนะคะก็คือลำตัวนิ่มเหมือนกันมีโครงสร้างแข็งอยู่ภายในลำตัวเคลื่อนที่โดยใช้หนวดและการพ่นน้ำนะคะตัวอย่างของกลุ่มหอยกันก่อนดีกว่ากลุ่มหอยนะคะก็อย่างเช่นหอยแครงหอยทากหอยสังนะคะกลุ่มของหมึกทะเลนะคะก็อย่างเช่นหมึกกระดองหมึกกล้วยนะคะก็จะอยู่ในกลุ่มของหอยและหมึกนะคะกลุ่มสุดท้ายแล้วของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะก็คือกลุ่มที่8ค่ะสัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะ สัตว์ ที่ มีขา เป็นข้อ สัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะคือขาต่อกันเป็นข้อๆลำตัวแบ่งเป็น3ส่วนนะคะคือส่วนหัวนะคะส่วนนอกและส่วนท้องนะคะหรือบางชนิดนะคะมีลำตัวเป็น2ส่วนได้แก่ส่วนหัวรวมกับส่วนนอกและส่วนท้องมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวนะคะส่วนใหญ่เจริญเติบโตโดยการลอกคราบนะคะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ลักษณะนะคะเช่นนี้เนาะลักษณะสำคัญของสัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะเราลองนึกสิมีอะไรบ้าง นึกออกบ้างไหมมีการลอกคราบด้วยมีขาเป็นข้อด้วยนะคะ ตัวอย่างนะคะก็คือแมงป่อง ตะขาบ กิ้งกือ กุ้ง และปูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะ ทีนี้ก็ครบแล้วเนาะสำหรับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ 8 กลุ่มด้วยกันนะคะ วิธีการทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเราครูบอกแล้วเนาะว่าสัตว์เนี่ยนะคะ มันมี 8 กลุ่มนะ ให้หนูเลือกนะคะมา 1 ชนิดนะคะ วาดภาพลงไปในวงกลมอันนี้เนาะอย่างเช่นฟองน้ำหนูก็วาดภาพฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำมา 1 ชนิดนะคะอย่างเช่นหอยและหมึกนะคะ กลุ่มหอยและหมึก หนูจะวาดหมึกก็ได้หรือหอยก็ได้นะคะ เลือกมา 1 รูปภาพวาดลงไปนะคะ แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามเนาะนี้ใบงานของเราก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการนะคะจัดกลุ่มของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ซึ่งเราแบ่งได้เป็น 8 กลุ่มนั่นเองนะคะ แค่นี้จ้านี้ใบงานของเราก็เสร็จสิ้นแล้ว